คลิปนี้ก็มาอยู่ผมอมร Racing นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับ ที่ อาจจะเจอกันบ่อยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเจอกันบ่อยเลยแหละนะครับ คลิปนี้ก็อย่างที่ต้นคลิปนะครับ ที่ทุกท่านได้ดูไปนะครับ คือ ลูกค้าบอกว่าอยากให้ผมเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นให้นะครับ <coughs> แล้ว ผมก็เลยบอกว่า อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง คืออธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับ เพราะว่าก็บางท่าน ที่ใช้รถอาจจะไม่รู้นะครับ คลิปนี้บางทีก็บางทีนะครับ เจออาการแบบนี้ก็คิดจะว่าคิดแต่ว่าเป็นโซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับ ถามว่าคันนี้เท่าที่เท่าที่ผมได้รื้อดูนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้รื้อดูคร่าวๆแล้ว ดูเช็คดูโซ่ราวลิ้น หย่อนนะครับหย่อนจริงแต่ยังไม่ถึงกับว่า ต้องดังถึงขนาดนี้นะครับ ดังแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับเสียงอาการ แต่สำหรับผมฟังนะครับ ที่แรกผมก็เอะใจอยู่นะครับว่า เสียงดังแบบนี้ใช่ว่าจะเป็นที่ตัวโซ่ราวลิ้นอย่างเดียวนะครับ บางที อ่า ตัวกระเดื่องนะครับ ตัววาล์วนะครับวาล์วห่างเกินนะครับ ตั้งตั้งวาล์วห่างเกินก็เป็นเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เสียงแบบนี้นะครับ ใช่ว่าจะเป็นที่ตัวโซ่ราวลิ้นอย่างเดียวนะครับอ่ะเงียบก่อนครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆยังไม่ อยากจะรู้นะครับ หรือยังไม่รู้นะครับ ไม่เคยเจอนะครับ ลองเช็คดูก่อนครับคร่าวๆดูก่อนครับ คือวิธีเช็คก็ไม่ยากนะครับ ให้เราทำการ หมุนตัว มาร์กนะครับ ให้มันตรงนะครับ แล้วก็เปิดฝาตัวนี้ออกนะครับ ฝาครอบโซ่ราวลิ้นออก แล้วก็ ตัวฝา ตั้งวาล์วนะครับ มันจะมีบนล่างนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยเอส ก็เปิดฝาตั้งวาล์วตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็หมุนหามาร์คให้ตรงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะ ขันขันน็อตนะครับ ขันน็อตออกดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการอ่าขันตัวฝาวาล์วออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ฝาตั้งวาล์วเนาะ ก็สำหรับใครที่ รถใครนะครับที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ที่มีฝาตั้งวาล์วแบบพวก เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวจะมีฝาครอบวาล์วของมันเดี่ยวๆนะครับมันจะไม่เหมือนเวฟร้อยสิบไอนะครับ เวฟร้อยสิบไอก็สามารถดูได้นะครับ ก็ดูที่ฝาครอบวาล์วเอ่อฝาฝาเอ่อยางโอลิงนะครับยางโอลิงฝาครอบวาล์วอ่าจะมีตัวนี้ ถ้ามันสึกมันก็จะมีน้ำมันนะครับ นี่น้ำมันอาบโชกแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ผมล้างออกแล้วนะครับ ก็ยังขนาดนี้นะครับ คิดว่าก่อนล้างมันจะขนาดไหนนะครับ อ่าอีกอย่างนะครับสำหรับเจ้าตัวเวฟร้อยนะครับ ก็ดูที่เป็น ยางโอลิงฝานะครับนี่มันจะมียางโอลิงนะครับเห็นไหมมันแบนราบนะครับ ตอนนี้มันติดกับตัวฝาเรียบร้อยนะครับ มันไม่มียางนูนขึ้นมาเลยนะครับ ปกติโอลิงตัวนี้มันต้องเป็นนูนๆนะครับ เพื่อว่า อ่ามันจะได้มาสัมผัสกับตัวนี้นะครับนี่หน้า สัมผัสกับตัวฝา ตัววาล์วตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ฝาสูบตรงนี้เลย มันก็จะทำให้น้ำมันไม่ไหลนะครับ ส่วนตัวนี้ด้านบนนะครับที่มันมีน้ำมันเยิ้มสีดำๆนี่นะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะ เป็นเพราะว่านี่นะฝาตัวนี้มันแตกนะครับนี่เห็นไหม นี่ ยางก็หมดสภาพนะครับ ฝาก็แตกนะครับ ตัวนี้ควรเปลี่ยนฝาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้อ่าจะประมาณนี้ครับ สำหรับอ่าตัว ฝาครอบโซ่ราวลิ้นนะครับ ให้เรามาดูนี้นะครับ นี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เบอร์สิบนะครับ เป็นน็อตยาวๆนะครับ แท่งยาวๆไป ถึงด้านนู้นเลยนะครับ ก็ ถอดตัวปลั๊กหัวเทียนออกก่อนนะครับ ใช้เบอร์สิบ เป็นตัวที่เบอร์สิบหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันขัน แบบนี้ได้นะครับนี่ ก็หมุนไปเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ทำการหมุนฝา ครอบ ตัวดู mark เรียบร้อยนะครับ อาจจะเรียกไม่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มันแล้วแต่คนเรียกจริงๆนะครับ อ่า อย่างแรกก็ทำการ เช็คดูที่ตัวโซ่ราวลิ้นนะครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้ถึงหย่อนมันก็ไม่ได้หย่อนมากนะครับ ตรงนี้ เท่านี้มันก็ยังไม่สามารถที่จะดังเหมือนที่เราได้ยินเหมือนตอนต้นคลิปได้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวเบอร์สิบสี่นะครับ นี่นี่ ดูนะครับนี่นี่มันอ่าอย่างแรกเราก็ต้องขัน ทำการขันตัว ยางนะครับ ที่มัน หมุนดูจานอ่า mark จานไฟได้นะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ก็จะหมุนยากนิดนึงนะครับ นี่มันก็จะติดกับตัว พ่วงข้างนะครับ มันจะยากนะสำหรับรถคันไหนที่เป็นพ่วงข้างนะครับ ก็ วิธีดู mark นะครับ ก็ดูไม่ยากนะครับ นี่นี่เห็นไหม มันจะมีจุดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็นจุดวงกลมนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะนี่นะครับมาดูครับนี่นะ จุดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมจุดตรงนี้อยู่ตรงโซ่ราวลิ้นนะครับ มันจะมี อ่ามันจะเป็นจุดดู mark ครับ แล้วก็อีกฝั่ง ให้เราเลื่อนมาตรง อ่าบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ มันจะมีอ่า บ่านะครับที่เราทำไว้นะมาจากโรงงานเลยครับอยู่ตรงฝานะครับแถวๆบริเวณนี้ครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้มันอาจจะไม่เห็นนะมันอยู่ด้านในนะครับนี่ต้องดูด้านข้างแบบนี้นี่มันอยู่แถวนี้เลยครับ อ่าให้เราเลื่อนตรงจุดตัวนี้ให้มาตรงกับตัวนี้นะครับขัดแรก อ่าโอเคนะครับมันจะตรงมันจะตรงแล้วนะครับ ให้เราโยกซ้ายโยกขวาดูนะครับ นี่ถือว่าตรง mark เรียบร้อยนะครับแบบนี้ ตัวนี้มัน พื้นที่ไม่เพียงพอนะครับมันคับแคบเนาะผมก็ จะดูแค่ตรงนี้แบบนี้ก็พอนะครับแล้วให้เราพอเราหมุนมาตรงแล้วใช่ไหม ดูที่ mark แล้วก็มาเขย่า อ่ะ เขย่าดู ตรงนี้นะครับนี่แบบนี้ อ่าด้านวาล์ว ไอ ดี นะครับ ก็พอดีนะครับ เดี๋ยวมาโยกดูวาล์วไอเสียกันบ้างนะครับ ตรงนี้ อ่าอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตอนนี้ที่ผมเขย่ายังไม่ค่อยไม่ห่างนะครับแต่ยังไม่ห่างเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนรอบแรกที่ผมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนดูอีกสักรอบนะครับ อ่านี่นะครับนี่ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับ คือวาล์วห่างมากนะครับโยกได้แบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองถ่ายด้านล่างให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่นะครับเห็นไหม ดูครับเห็นไหมโยกแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่เลยครับที่เสียงมันดังแรงแบบนี้นะครับ ใช่ว่าจะเป็นที่เสียงโซ่ราวลิ้นอย่างเดียวนะครับ ถ้ารถเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะครับ ให้ลองมาเช็คแบบนี้ดูก่อนได้นะครับ เวฟร้อยสิบไอยิ่งยิ่งง่ายเลยนะครับเพราะว่าเวฟร้อยสิบไอหมุนแค่ตัวเบอร์สิบนะครับ ออกสอง ตัวนะครับ ก็เจอเรียบร้อยนะครับแต่ตัวนี้มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมี ที่รื้อเยอะนิดนึงนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะทำการตั้งวาล์วนะครับตั้งวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทดูกันนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับสำหรับอาการมีเสียงดัง ที่ตัวเครื่องนะครับ อ่าสำหรับนะครับผมขอพูดอีกอย่างนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปผมแล้วนะครับ อ่าพอจะมีความรู้หรือว่าพอมีเวลาที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถทำเองได้นะครับหรือถ้าใครไม่มีอุปกรณ์อะไรก็แนะนำให้ไปหาที่ร้าน ซ่อมรถแถวอ่าแถวที่เราอยู่ใกล้บ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช่ว่าผมทำคลิปให้ดูแล้วจะแนะนำให้ทำเองทุกคนนะครับ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบางทีเราไม่มีอุปกรณ์อะไร ก็ไม่สามารถทำได้นะครับตัวนี้ผมก็จะมีเป็น ประแจแหวนข้างแบบนี้นะครับนี่เป็นเบอร์เก้าเบอร์แปดเบอร์เก้านะครับ รถ Honda รุ่นนี้จะใช้เป็นเบอร์เก้านะครับเป็นตัวตั้ง mark ครับบางรุ่นก็เป็นเบอร์แปดก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวหมุนจับตัว ตั้ง mark แบบอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับมันก็ยังถือว่าห่างอยู่นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดตั้ง นานเกินไปเดี๋ยว ก็วาล์วยันอีกสตาร์ทติดยาก หรือไม่ก็ทำให้ ตัว วาล์วไปชนกับตัวลูกได้นะครับ อ่ะ เราก็ทำการหมุนดูนะครับหมุนหมุนแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับก็หมุนดูหา mark เหมือนเดิมนะครับหา mark ดู แล้วก็ ไปโยกตัว วาล์วไอดีเสียดูใหม่นะครับว่ามันยันไหมนะครับถ้าไม่ยันก็ถือว่าได้นะครับ ตัวนี้ก็ดิ้นได้นะครับ เขย่าได้ อันนี้ก็เขย่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าด้านล่างผมจะ เอาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ feeler gauge นะครับ เพราะว่า มัน หาองศาที่ยากนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าใช้ feeler gauge มันอาจจะยังมีเสียง ดังมันจะมีเสียงดังขึ้นเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ feeler gauge นะครับเพราะว่ามันจะมีความห่างที่สำหรับมาตรฐานนะครับแต่ตอนนี้รถ อของลูกค้ามันไม่ได้มาตรฐานนะครับสำหรับความห่างของตัวกระเดื่องนะครับหน้าสัมผัสของกระเดื่องวาล์วหรือว่าเป็นพวกแคมก็ก็ดีนะครับพวกนี้มันก็จะไม่ได้มาตรฐานแล้วมันสึกนะครับมันพร้อมที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับแต่ ก็เหมือนที่พูดนะครับสำหรับ ลูกค้าแถวบ้านเขาก็ไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะครับถึงกับที่ว่าต้องไปเปลี่ยนชิ้นไหนที่มันยังสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ยังไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะสามารถเปลี่ยนได้เราก็ต้องทำให้ลูกค้าเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับหลังจากที่ผมตั้งเรียบร้อยแล้ว อ่ามันจะเสียงเงียบขึ้นไหมส่วนตัว ฝา วาล์วตัวนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางโอลิน ใหม่ด้วยนะครับ อ่ะครับทุกคนทีนี้ก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับนี่ ก็ มาลุ้นกันครับว่า <laughs> หลังจากที่เราทำการตั้งตัววาล์วให้มันชิดขึ้นไปอีกนะครับ กว่ามาตรฐานที่รถตั้งไว้นะครับมันจะทำให้เครื่องเงียบ สตาร์ทติดไหมหรือว่า <laughs> เงียบเงียบเงียบแบบเงียบไปเลยโดยที่ไม่เครื่องไม่ติดนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะมาดูกันครับ โอเคนะครับติดเรียบร้อยนะครับ อ่าสังเกตดูครับว่าหลังจากที่เราทำการตั้งให้มันชิดขึ้น เงียบขึ้นไหมครับ แต่ตัวนี้คือเสียงโซ่ราวลิ้นนะครับนี่ ที่เพื่อนๆได้ยินนี่เลยครับเสียงโซ่ราวลิ้น แต่เสียงเมื่อกี้นี้คือเสียงตัววาล์วห่างนะครับ กระเดื่องวาล์วมันจะห่างแล้วก็ ทำให้อ่ามันมีเสียงได้นะครับแต่ตัวนี้เงียบไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับอ่ะ เหลือแค่เสียงโซ่ราวลิ้นนะครับนี่สังเกต อันนี้โซ่ราวลิ้นนะครับ แต่เสียงดังเมื่อกี้นี้หายไปเรียบร้อยครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราลองเบิ้ลดูครับ เบิ้ลได้ไหม อ่าโอเคนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนทำตามคลิปผมแล้วนะครับ แล้วอ่าเกิดว่าตั้งไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามันบิดบิดไม่ได้นะครับ หรือเร่งไม่ขึ้น ตรงนี้ก็ต้องกลับไปทำให้มันเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เพราะว่ามันอาจจะทำให้วาล์วยันแล้วก็อ่ารอบการ ปิดเปิดของตัวใบวาล์วมันก็ไม่เสถียรนะครับ ไม่ได้มาตรฐานของเขานะครับ มันก็จะทำให้รถเร่งไม่ขึ้นได้นะครับ หรือวาล์วหักอ่าวาล์วชิดเกินไปนะครับ แล้วตัวนี้ผมคิดไว้เลยนะครับว่าน่าจะเป็นที่ อ่าตัวแคมนะครับ น่าจะสึกเรียบร้อยนะครับ มันเลยทำให้รอบ องศาของเขามันลดลงนะครับทำให้เราสามารถที่จะตั้งเข้าไปชิดเข้าไปอีกได้นะครับ ตั้งวาล์วชิดเข้าไปกว่าเดิมนะครับ มันเลยทำให้รถยังสามารถสตาร์ทติดและก็เครื่องเงียบได้ แล้วก็เบิ้ลได้เหมือนเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้คือเสียงโซ่ราวลิ้นดังนะครับนี่นี่แหละครับ ถามว่าหย่อนไหมหย่อนครับ แต่ว่าถามว่าสามารถใช้ได้อีกไหมยังใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ารถของลูกค้า หรือว่าเรายังไม่พร้อมยังไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะสามารถเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ขี่ด้วยความเร็วที่เยอะเกินไป หรือว่าเดินทางไกลแบบนี้ก็ สามารถใช้ได้ครับ แต่ถ้าใครที่สา ขับขี่ทางไกลหรือใช้รถบ่อย อ่าหรือว่า ขับขี่ด้วยความเร็วที่ อย่างเช่นว่าขับด้วยความเร็วบ่อยๆนะครับ ควรเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า โซ่ราวลิ้นเราหย่อนเกินไป มันจะทำให้ตัวโซ่ราวลิ้นมันสาอาจจะข้ามตัว mark หรือว่า ข้ามเฟืองโซ่ เฟืองโซ่ราวลิ้นเราทำให้ตัวลูกกับวาล์วมันชนกันนะครับ อาจจะเกิดการเสียหายได้เยอะกว่านี้นะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวลอง ดับแล้วก็สตาร์ทดูใหม่ครับ ติดง่ายไหม โดยที่เราไม่เบิ้ลนะครับ โอเคนะครับ ติดง่ายเหมือนเดิมนะครับ เดินเบาเรียบนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ก็ สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาเนี่ยอยู่ครับ เสียงเครื่องดังแบบนี้ก็ สามารถลองเช็คดูอาการก่อนได้นะครับ โดยที่เรายังไม่สามารถไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเหมือนคันนี้ก็ ดีไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่างมอส Racing ด้วยครับ